โอ้ โห
เจออะไรครับเฮียเจอเจออะไรเหรอเฮีย
เฮียต๊อดครับ
แป๊บนึงน้องพี่พี่โอ้โห ว่าแล้ว โอ้
ของแท้ไหมเฮียเช็คให้หน่อยครับเฮีย ของ
มึงเคยเห็นสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าเป็นวัวไหม แม่โคอ่ะ
เคยครับเคยเคย
แม่พันธุ์เลยเหรอเฮีย
โอ้โห ไม่อยากเล่นเกมแล้วเนี่ย
อยากเล่นอะไรคะ
ทำดีสุดแล้วนะ
เป็นมวยนะเราอะ
ทำดีก็เฮียแล้วเดินข้ามศพกู
ไม่ศพมึงเด้งถามถามคนดูได้เลย
ลองดูเลยลองดูเลย
คนดู
ตอนนึงพี่ขอคุยธุระก่อนนะหนู
ไม่ถาม
ที่มาหา
อะไรของมึง
ได้นะคะพี่พี่
มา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 
ถามไปท้ายล่างไงกูยังพูดในวอลอยู่เลยว่า
อ่ะ ว่าไง ว่าไงครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่แมนคุยเลยพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้องคุยเรื่องขายผมขายคันนึงก่อนได้ไหมครับ
คันหนึ่งเหรอร้อยสิบใช่ไหม ได้ครับได้ได้ครับคันหนึ่งก่อนได้ได้ได้เลย
เอลเอลคุยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบพี่
ก็ตอนแรกจะซื้อสองคันอ่ะ
ผมผมมีคันหนึ่งอะเฮีย
ใช่ไหมพี่แมน
สองคันสองร้อยยี่สิบได้ไหม
อันนี้อันนี้ผมผมผมไม่ได้อยู่ในแก๊งเขาเฮีย
อะไร
พี่แมนคุยเลยพี่
ผมผมขายคันนึงก่อนได้ไหมพี่
ได้ครับได้ได้ ต้องต้องใช้เงินตอนนี้เลยใช่ไหม
ใช่
หนูหนูหนูขายของได้กี่ M แล้วมีมีกี่ M ในตัวตอนเนี้ย
สองล้านสองเล็กเลย
พี่ชายพี่ชาย
สองสองสี่หก
ผมมีผมมีคันหนึ่งอะ
เป็นสามเหรอ
ก็พี่ชายขายให้เฮียคันหนึ่งแล้วก็ใช่ใช่ครับ
คือ เอางี้เอาแน่ๆน่ะผมขอเวลาอีกอ่าพรุ่งนี้พ่วงช่วง peak time เดี๋ยวผมเอามาให้อีกยี่สิบ M ได้ไหม แต่ผมให้ก่อนเก้าสิบ งงไหม
ของพี่เขาก่อนเลยก็ได้ครับของผมเดี๋ยวค่อยว่า
ได้ได้ได้ก็เขาจะขายพี่ก่อนคันหนึ่ง
ได้ได้เดี๋ยวผมทักไปทีหลังนะเฮียนะ
ได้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 ไหมครับ
ขึ้นมาดิ
อันนี้ได้ไหมครับโอเค
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่เดี๋ยวผมจ่ายก่อนอ่าทั้งหมด เก้าสิบ M แล้วก็อีก ยี่สิบ M มาเอาพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขอขายของแป๊บนึงในตู้ด้วย เดี๋ยวรับเงิน
ได้ครับพี่ได้
ได้ครับ
เก้าสิบก่อน
แล้วแล้วส่วนของผมเฮียจะเอาวันไหนบอกได้เลยนะ
ได้ได้เบอร์น้องเบอร์อะไรอ่ะจุดมาให้พี่หน่อยหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
สองสองหนึ่งแปด
คือของของฝั่งเซอร์นี่ขายสองคันถูกไหมแล้วก็ของเราคันหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
อ๋อคือรวมกันแพ็คคู่
ผมขายหนึ่งคันก่อนครับแล้วก็เขาขายต่างหาก
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว get แล้วค่ะ get แล้ว
นี่ผมผมจุดไปตั้งแต่เย็นแล้วเฮียว่ารับ อา สามห้าไหม
โอเคโอเคแล้วปล่อยเท่าไหร่น้อง
ของผมก็เท่าเท่าพี่ชายเขาก็
โอเคร้อยสิบแล้วกันเนาะ
ครับผม
โอเคได้ได้จัดไป
ได้ครับแต่ผม
ได้เปิดโดไหมแป๊บนึงนะครับ
เจ็บเลยอะ
เปิดนะผมเปิดโดอยู่นะแป๊บนึงนะปิดเปิดมา
เปิดเป็นโชว์รูมได้เลยนะพี่
ไม่พี่ซื้อไว้มันดีเพราะมันไม่มีปรับไงคันนี้ไม่ปรับปรับกูร้องเลยแหละ
ไม่พี่
มันมันเทรดไงอ่ะ
ผมอยู่มา
เพราะว่าเขาเขาไม่ไม่มีมาขายหรอก
ผมว่า พี่ยอดแสนนะ
ดีที่สุดแล้วไม่งั้นมึงเคยเห็นพี่ซื้อกันไหนไม่รู้มันก็ลงทุนไหมไม่มีอ่ะอันนี้แหละดีสุดแล้วหนูแป๊บนึงนะพี่ซื้อป๊าฟ ไม่ใช่ผมชอบผมชอบด้วยแหละ อา สามห้า มันมันมันดีเว้ย ก็ดีก็ผมได้เงินไอ้ตั้มมาผมก็ไม่ได้เอาเลยส่วนจะให้ไอ้ไอ้นั้นยืมยืมกี่ M นะผมจะให้น้องมันยืมหกสิบ M แต่ว่า ผมคิดว่าเดี๋ยวหกสิบ M ผมไปขายของเอาไอ้นี่ผมเล่นตามไอ้ตั้มได้เนี่ย ผมมีอยู่สิบห้า M อ่ะปั้นไปอ่ะ ขึ้นมาเนี่ย
ว่าไงน้อง
แป๊บนึงนะ ป้าครับเอาเลขกระเป๋าเลขอะไรครับเดี๋ยวเอาเงินไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้อีกยี่สิบล้าน
พี่จะเอาไว้ที่ผมหรือที่พี่
หนึ่งเอาให้น้องผม
นะครับ
สองแปดศูนย์ครับพี่
สองแม่สุดโอเคครับนี่เนาะอีกยี่สิบ M เดี๋ยวผมเอาให้พรุ่งนี้
เดี๋ยว
ได้ครับพี่
โอเค
เดี๋ยวพี่พี่ไป
พัดพัด
ไปพาไปเทรดรถสะพานหนะครับ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ไปไม่แน่ ไป
จะแอบดูอยู่นะว่าคืนนี้จะหยิบกี่คน
โอ้โหไม่มา ก็ไปด้วยกันกับพี่เนี่ย ไป ขึ้นมา คนดูตอน
กันแตกหมดแล้วนะ
กันแต่งหมดแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวพาไปเอา ขอบคุณนะครับโอ้โห
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ช่วยขายสิมีหลายคนก็ได้หลายทางไง
ก็นี่ไงที่พี่ก็ที่พี่มีเงิน
ตก
เออ เอ้า ผมผมเห็นศพตกอ่ะแต่ไม่รู้ตกตรงไหนข้างหลังอ่ะ
แต่จะไปบอกเขาว่าเห็นทำไม
เอา
เห็นแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ได้เงินจาก เอฟ ซี มาสามสิบ M ก็ยืมมาก่อนยืมเขามาก่อน นู่นอ่ะกว่าจะคืนอ่ะเดือนสองเดือนอ่ะ
ไม่รู้หรอก
อ๋อก็ขอโทษยังไงก็อยู่ได้แค่นั้นยังไง แต่หนูมามาทุกวันเลยนะ
หืม
หนูมาทุกวันหนูไม่เบื่อเกมบ้างหรอ
ก็มาขายของให้นี่ไง
เนี่ยเขาดีเว้ยเนี่ย เนี่ยดีอย่างเงี้ยน่ารัก
ยอมให้หลอกครับ
โอ้โหเอาอีกแล้ว
อะไร
เฮ้ย ก็จะพูดแบบเนี้ย เวลา
เปลี่ยนมาแหละ
แต่ว่าแต่ว่า
มันดีกว่าเดิมปะหรือว่าไม่ดี เปลี่ยนได้เปลี่ยนรูปเดิม
อืมน่ารักแหมก็ดีหมดแหละ น่ารักครับน่ารักน่ารัก
อืม โอเค
อันนี้ก็น่ารักนะ หมาน้อย
ไม่เปลี่ยนชุดไปไหนกันเนี่ย
หึ
เปลี่ยนชุดไปไหนอีกแล้ว
ตอนแรกจะไปปล้น แต่ว่าหมอออก
เอาเล่นแหน่
ไม่เล่นนะใครเล่นกับมึง ความรู้สึกกูไม่ใช่ของเล่นเว้ย
เฮ้ยผมมีอาสามห้ากี่เขาแล้วเนี่ย
เราต้องทำไงบ้างอะพี่
งานนี้หลอกเยอะสิครับบอก
เอารถไปเก็บก่อนต้องเอารถไปเก็บก่อนพัด
โอเคพี่
เอาห้ามห้ามมีของหลังรถด้วยนะครับ ดูไม่ขึ้นมันก็ไม่รู้แล้วอ่ะ ขึ้นนะ ไม่มีนะไม่มีใครลงมาเลยนะ ไม่มีนะโกหก
อุ้ย อันนี้ไอดีอะไรครับพี่
อืมกระเป๋าสอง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 สี่หกครับ
สองสองสี่หก
ใช่ครับ พูดไม่ได้ หมอไม่ครบหมอไม่มีแล้ว สองสอง
คุณต้องใช้บัตร
อ่าผมมีบัตรให้เลขอะไรครับ
เลขเอ่อแปดเจ็ดครับ พี่เลขอะไรนะครับ
สองสองสี่หกครับ ให้ผมมีกี่คันวะ ต้องสามสิบบาทครับขั้นต่ำสามสิบ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาให้นะเดี๋ยวโทรหาครับ
พี่ต๊อดพี่ว่าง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 ไปมึงไหมพี่
ครับ อืม
ผมผมว่าผมเพิ่งมากันครับพี่แล้วผมจะมาคุยเรื่องสีอ่ะ
อือฮึ
พี่ตอนนี้พี่เป็นแม่สีดำอยู่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
มันผมมาขอเป็นลูกสีก่อนได้ไหมพี่หรือยังไงได้บ้าง
เป็นได้แต่ว่ามันต้องมันต้องเก็บครับอ่า อ่าเดือนละห้าเอ็ม เพราะว่าตอนนี้มีใช่ครับตอนนี้ยังไม่มีให้ใครใส่เลย
เดือนละห้าเอ็ม
ใช่ เพราะว่า
แต่
เล่นครั้งหนึ่งอ่ะพี่หมดของไปเยอะไงแต่ถูกมากนะห้าเอ็มอ่ะ
ได้พี่ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวผมลองไปคุยกับน้องดู
อืม ได้ครับ ได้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 ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับพี่แต่แต่ถ้าผม เอ้ยแต่ผมเอาไงผัด ให้เอ็มเองนะ
ว่าไงพี่
ให้เองนะพี่เอาผัดเอาไหม
ถูกมากเลยนะ
ให้เอ็มให้เอ็มคือให้เอ็มอย่าง
เพราะ
ทุกเดือน
เดียวไม่มีอย่างอื่นแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ให้เอ็มคือเป็นเงินอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นแล้วใช่ไหมครับ
คือไม่มีอย่างอื่นคือจะต้องจ่ายเอาแค่เงินครับเอาแค่เงินห้าเอ็มพอ
อ๋อแค่เงินโอเคครับ
ใช่ครับใช่
แล้วคือถ้าถ้าพวกผมเปลี่ยนกันแล้วอะครับพี่แล้วถ้าแบบเกิดพวกพี่เปลี่ยนใจกันแล้วแบบ
อืม
อยู่ดีแบบไม่อยากให้ใช้อะไรอย่างงี้พวกผมจะ
ไม่มีครับอันนี้ผมตัดสินใจเองไม่มีครับ ใส่ได้
ก็คือระหว่างนี้ก็คือผมใช้ได้โดยที่แบบ ไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมครับแค่ใจายสวย
อ่าใช่ครับใช่ครับ เหมือนได้เงินแก๊งอ่ะ
ได้ พี่แมนว่าไงผมว่าได้นะพี่ ห้าเอ็ม
ได้แล้วพี่ผมเริ่มเริ่มจ่ายเลยก็ได้นะพี่
อืม ได้ครับได้ได้ได้
คือ
พี่
ให้
ได้
พี่หักจากอันนี้ได้ไหมครับ
ครบเดือน
หักอ๋อหักจากอ๋อ
จากยี่สิบ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปคุยกับน้องๆให้
ใช่ครับ แล้วก็เหลือเป็นสิบห้าเป็นพรุ่งนี้ครับ
อืมได้ครับได้
แล้วแล้วผมสามารถเปลี่ยนกันได้ตอนไหนครับพี่
ก็เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้เลย
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมครับพี่
ได้ครับได้
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสู้ๆสู้ๆครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม น้องน่ารักนะไอ้แมนนี่น่ะน่ารัก ขึ้นมา เราไม่ได้ให้เขาใช้ฟรีเราก็เก็บเงินห้าเอ็ม มันไม่ซีเรียส ก็ ห้าเอ็มอย่างน้อยก็มีเงินเอาเข้าแก๊ง เออ เรื่องอะไรเนี่ย
ไปตมแล้วไปแลนด์มาร์กแล้ว
แก๊งใหม่อ่ะอืม มันแก๊งใหม่ เอามาแล้วเหรอ
อืม
โอเค
ไม่ต้องยิ้ม
<laughs> อะไรอะไม่ได้ยิ้มเลย
ก็จะได้มี เอฟ ซี เข้ามาอีกนะ จะได้ดูว่ามีกี่คนกันแน่ หนูอาจจะไม่ได้ไปแต่หนูอาจจะบอกพี่ว่าไปก็ได้
โอ้ยนะชอบคิดแต่แบบนี้อีกแล้ว พี่ไปปอกเด้งกันได้
ก็เป็นผู้หญิงมันก็คิดมากไงถ้าถ้าดูพี่ทำดิ
อ่าไม่มีแน่นอนรอบนี้ไม่มีสักนิดเลยถ้า เอฟ ซี อะไรก็ช่างไม่ยุ่งเลย เพื่อความมั่นใจ
โอเคค่ะ
เล่นร้านเขาเดี๋ยวเขาเล่นร้านเดี๋ยวเขา
โทรมา
เอางี้ถ้าเล่นร้านเดี๋ยวเขาให้เขาใส่หน้ากากก็ได้ครับไม่ต้องอันนี้หรอกเออ
โทรมาก่อน
เจอกันนะครับมา อันไหนที่มันได้เงินก็ทำไปเถอะ ครับเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง เออใส่กางเกงขาวก็ได้เหรอไอ้เหี้ยซีเรียส เขาเขาหนึ่งแก๊งเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันกับเราแล้วอีกอย่างเป็นแก๊งใหม่ด้วย หนูว่าพี่ผิวปากขนาดนี้หนูไม่เล่นกับพี่เลยนะ
ว่าไงครับ
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
เซน่าครับ
เซร่าเหรอ มีแฟนยังครับขอดูบัตรได้ไหมเสียงน่ารักขนาดเนี้ย
หืมจำกันไม่ได้เหรอ
หืม
ฮะ
อะไรนะครับ
จำไม่ได้เหรอครับ
แป๊บนึงนะ เซร่าไหน ผมไม่แกล้งเขาเล่นไม่รู้จักหรอก เอ็มม่าเขาโกรธผมอีกไม่เอาหรอก
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า